โอเคนะฮะทุกคนเราก็อยู่ใน Ark มือถือนะฮะ วันที่ 4 แล้วฮะ ของโหมด hard ระดับ hardcore นะฮะ โอเค วันที่ 4 แล้วนะฮะ เราก็จะรับของกันเลย โอเค วันนี้ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเต่าเกือบเพื่อตามในโหมดนี้เลยเนี่ย น่า เดี๋ยวต้องดูค่าสลบก่อนนะฮะ โอ้ย เสียงรถหน้าบ้านผมน่ารำคาญ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ค่าสลบเต่ามันอยู่ที่ 5,000 นะฮะ ถ้าจับคงเป็นอะไรที่จับยากมากๆเลยนะค่าสลบเต่า 5,000 โอเคนะทุกคน ตื่นเช้ามาแม่งมอดช็อป 2 ตัวก็หายไปเลยฮะ โอ้โห ตื่นเช้ามาก็ไม่เจอ หัวมันเลย ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนนะ แต่ตอนนี้ต้องไปกินน้ำก่อนนะ หิวน้ำมากๆเลย โอเคมา หลังจากกินน้ำเสร็จแล้วก็เจอเจ้ามอดช็อป โอเค นั่นแหละ อีกตัวไปไหน โอเค แล้วมันเดินมาถึงนี่เลยเหรอ โอ้โห ขยันเดินกันจริงๆนะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้เป็นตัวผู้ตัวเมีย โอเค ตัวเมีย แล้วผู้ เอ้ย แล้วผัวมึงไปไหน ผัวมึงไปไหนอะ อยากรู้ เดี๋ยวดูของที่มันฟาร์มได้นะฮะ โอ้โห โคตรเยอะเลย เดี๋ยวสั่งมัน stop สั่งมัน stop ก่อน อย่าเพิ่งสั่งดีกว่านะฮะ หาอีกตัวผู้ให้เจอก่อน อีกตัวผู้มันอยู่ไหน โอ้ย โอ้ย แล้วมึงไปทำอะไรในหินนั้น มันไม่มีของให้เก็บ โอ้โห ไอ้นี่แม่งก็ซื่อบื้อ ซื่อบื้อจริงๆ แล้วมึงฟาร์มของได้แค่เนี้ย โอ้โห สู้เมียมึงไม่ได้เลย เดี๋ยวมึงเนี่ยฟาร์มของได้ตั้งเยอะ เจ้ามอดช็อป โอ้ ตัวผู้เลี้ยงมาเสียเข้าสุก โอ้ย หินเก็บไว้ทำอะไรเยอะแยะเดี๋ยวครับ เหล็กก็ด้วย 4 ก้อน 4 กิโล อย่างหนักเลยฮะ มานี่ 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 ตามมา ตามมา ตามมาให้หมดทั้งสองคนนั่นแหละ จะได้ไปอยู่ใกล้บ้าน โอ้ย เดี๋ยวพวกแกหาย โอเคนะทุกคน ดูอุปกรณ์เราในตอนนี้สิ พร้อมจับสัตว์มากเลยฮะ เดี๋ยวจะไปหาตัวอะไรจับ โอเค พวกแกไปฟาร์มแถวนี้แหละ แล้วแกอย่าหนีไปไหนอีกนะ เดี๋ยวแกหาย เอ้ย ช่วยพ่อด้วย เอ้ย ช่วยพ่อด้วย ลูกพ่อ ช่วยพ่อด้วย ไล่มอดช็อปมึงไปไหน มึงสู้ไม่ได้ แล้วมึงวิ่งหนีหาพ่อมึงเหรอ โอ้ย มึงหยุด มึงหยุดเลย มึงหยุดเลย มึงหยุดแค่นั้นแหละ เฮ้ย ให้ดีโลมันสู้คนเดียว ไอ้ดีโลกับไอ้โดโด เดี๋ยวมึงก็ตายหรอกไอ้โดโด ห้าวผิดคนอีก โอ้ย มึงนี่นะมันโง่จริงๆ แต่อย่างน้อยมันก็มีกำลังใจนักสู้นะทุกคน ไอ้เจ้าดีโลกับโดโดตัวเนี้ย มาผมก็จะช่วยมันด้วย คบเพลิงกายสิทธิ์ คบเพลิงกายสิทธิ์ อ่ะ ทำดีมากพวกลูกๆมาตามมา มาแม่ง มอสช็อป2ตัววิ่งหนี แล้วไม่รู้ว่าอีกตัวแม่งหายไปไหน แล้วดูมันทำมันหนีไปตั้งนั้นทำไมวะ โอ้โหเดี๋ยว มันบ้าหรือเปล่าวะเนี่ย อะไรของเกมวะเนี่ยมันหนีไปตรงนั้น ส่วนอีกตัวแม่งอยู่ตรงนั้น เนี่ยไอตัวแม่งอยู่ตรงนั้น แต่มันขึ้นสถานะคู่รักกันเนี่ยนะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยฮะเกมสุดยอดไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนแต่ความรักมันก็คือความรักนะทุกคนมาทุกคน มันจะปล่อยผ่านไปไม่ได้ไอตัวนี้มันก็ถือว่าจับได้อยู่เวลมันอยู่ในขั้นระหว่างพอใช้ได้นะฮะ โอเคแต่ถ้าจับเวลเยอะกว่านี้น่าจะดีนะกว่านะ เพราะเวลน้อยมันใช้งานค่อนข้างจะยากนะฮะ โอ้ยแล้วแม่งหลุดไปไหนแล้วโอ้โหกูไม่จับมึงก็ได้ โอเคมอสช็อปการฟาร์มคูณ3สนใจไหม สนใจร่วมธุรกิจกับเราไหมมอสช็อปโอ้ยแหลกมอสช็อปนายสนใจร่วมธุรกิจการฟาร์มคูณ3กับเราไหม ฮะ นายสนใจไหมมอสช็อป ธุรกิจการฟาร์มคูณ3อ่ะสนใจไหมโอเคนะไม่สนใจแต่ฉันจะไปเอาอาหารมาให้นาย แดกไปซะเอ้าไม่โดน แดกเลยทำไมมึงไม่แดกวะหรือว่ามึงเลือกกินอีก เดี๋ยว ทำไมบางอย่างมึงแดกมึงไม่แดกวะหรือว่ามึงไม่กินไอ้เบอร์รี่พวกนี้ เอาเบอร์รี่แดงไหมโอเค มอสช็อปบางชนิดแม่งเรื่องมากด้วยฮะทุกคน โอเค อ้ำ 23% ทุกคนครับ ควรเอามอสช็อปตัวนั้นมาเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจของพวกเราอีกหรือเปล่า ผมไม่รู้อะแต่ผมมุ่งหน้าไปหามันก่อนโอ้โองู ไม่เป็นไร มอสช็อปจะต้องปลอดภัยเพราะมีพ่ออย่างนี้ พ่อน่ะแข็งแกร่งที่สุด ไม่ใครสู้พ่อได้ในย่านนี้ โอเค งูเหรอคิดว่าเจ๋งเหรองู เอาพังแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจะสู้เราจะใช้อะไรมันตีวะคบเพลิงกายสิทธิ์เหรอมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคบเพลิงอะแต่มันก็สู้กับมึงได้อะโดนฉกไปยังเนี่ย โอเคดูของนะว่าได้ของอะไรหรือเปล่า โอเคนะได้ของคุ้มมากเลยนะตัวหนึ่ง โอเคใส่หมวก แล้วก็ฉุดหนังขุดหนัง โอ้ยหนอไอ้หุ้นส่วนทางธุรกิจคนนี้มันเอาตัวยากจริงๆนะฮะแม่งพอให้ตัวแม่งไอตัวนี้แม่งก็มาอีกต้องรีบหนีมันจะทำข้าสลบกับเรานะไอ้งูพวกเนี้ย นั่นไงนั่นไงมาละแม่ง200ขอให้ตื่นก่อนเถอะอย่าโดนไอ้งูเฮี้ยนี่ฉก อ้าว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  อ้าวเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทุกคน มันเกิดขึ้นเร็วมากเลย โอเค ขุดหนังไอ้งูตัวนี้ต่อ เมื่อกี้เรายังขุดไม่เสร็จ โอเค ไอ้งูตัวนั้น รีบออกห่างด่วนเลย เราไปหาหุ้นส่วนทางธุรกิจคนที่3ของเรา กูเกลียดงู เดี๋ยวมันเจอผม ผมบอกให้อะเดี๋ยวมันเจอผม เดี๋ยวมันเจอผม ผมบอกแค่นี้แหละ มา มันต้องโดนละ หนึ่งพอ แล้วก็ damage โอเคไป เดโร่ลูกพ่อ ไป ได้เวลาที่เจ้าจะต้องทำศึกหนักละ มึงเดินเร็วๆหน่อยก็ได้นะ มึงเดินเร็วๆหน่อยก็ได้นะ เดินเร็วๆเลย แล้วมึงจะหยุดหาพ่อมึงเหรอ กูจะบ้าตาย แม่ง เดี๋ยวมด มด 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 โอ้ย มึงสนใจกูบ้างอีโลโอ้ย ใจเย็นๆไว้นะ ใจเย็นไว้ ตั้งสติไว้ก่อน มันเป็นแค่เกม พวกมือเนี่ยนะ กูจะบ้าตาย กูจะตายรอบสองแล้วเนี่ย เฮ้ย กูเกลียดพวกยุง แม่ง เอากางเกงมาด้วย โดให้หมด โดให้หมด แล้วแม่งเกาะก็พังอีก อุ้ย โชคร้ายจริงๆเลยทุกคน มาทุกคน หุ้นส่วนเรามันไม่ทำการบริษัทกับเราต่อละ เพราะเราไม่ให้อาหารมัน ต้องให้อาหารมันต่อ โอเค 23% แม่ หายไปแป๊บเดียว แต่แกไม่ทำหุ้นส่วนกับบริษัทฉันแล้วเหรอ Monkey jumping on the bed โอ้ย แล้วมึงจะมาทำอะไรตอนนี้ กูไปละ มึงยังตามมาอีกเหรอ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ตั้งแต่ที่เราเล่นมาเราก็ยังไม่เจอ Moschops สีอื่นเลยนะ นอกจากสีส้มเนี่ย โอ้ย ถ้าได้ Moschops ตัวนี้มาน่าจะเป็นการวางแบบคูณ3เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอ tame เสร็จ ทุกคน ผมเจอ bug ที่เหี้ยมาก คือผมป้อนอาหารมันใช่ไหม แล้วผมตีมัน แล้วคือแม่งทำเป็น damage แล้วคือ มันก็ต้องเริ่ม tame ใหม่ทั้งหมด มันเป็นอะไรที่เหี้ยมากทุกคน เฮ้ย คือผมอยากจะถอนหายใจแทนเกมจริงๆ ทำไมไม่อัปเดต เราชอบมี bug ใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆวะ มา กลับมาที่พักอาศัยละ ไอ้ Moschops ตัวที่3ไม่จับแม่งละ คูณ2อย่างเดียวแม่งก็พอ ไม่ต้องคูณ3โอเค เบอร์รี่ โคตรเยอะ แต่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ มา ไอตัวนี้เป็นไงบ้าง เพศเมีย ตัวที่เราภูมิใจ ไม่เคยทำให้เราผิดหวังจริงๆนะฮะ แทสเบอร์รี่ แล้วก็ไม้เยอะมากที่มันให้เรา โอเค เก็บใส่กล่อง จบ โอเค ตอนนี้แท้เรามี 5,000 เอ้ย เกิน 5,000 ดีครับ แค่ Moschops 2ตัวก็สามารถทำให้เกิน 5,000 ได้แล้ว โอเค ไอตัวนี้เก็บแทสมาด้วย น่าจะพามันไปฟาร์มอีกที่หนึ่งนะ เป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ เก็บไข่ลูกตัวเองไม่ผิด แต่ถ้าเก็บไข่คนอื่นผิด แต่ถ้าผิดก็อย่าให้ใครรู้ เจอเป้าหมายแล้ว หุ้นส่วนคนที่3ไปเก็บไม่ใช่แค่หุ้นส่วนคนที่3ที่เจอ คนที่4ก็เจอนะจ๊ะ โอเค ดูเหมือนว่าคนที่4นี่น่าจะจับยาก เพราะเขาเยอะ ต้องจะตามกูมาพ่อมึงเหรอ เดี๋ยวค่า stat มันก็รีอีก ไอเดี๋ยวค่า temp มันก็รีอีก ไอตัวนี้นะฮะที่มันทำให้ไอค่า temp หุ้นส่วนคนที่3เราแม่งรี คืออยู่ดีแม่งมากัดผม แล้วแม่งกัดโดนไอ้มอสช็อปแล้วผมตีมอสช็อปแล้วแม่งเกิด damage อีกแล้วมึงทำอย่างนี้อีกแล้ว หุ้นส่วนกูมันหนีไปเร็วเนี่ยมึงเป็นที่อะไร นี่ไงทุกคนแม่งรี มึงเป็นที่อะไรเอาไอ้ raptor หนีดิครับหนีดิครับหนีดิครับไอ้ตัวนี้ห้ามยุ่งโอ้ย แม่งเอ้ยเจอไอ้ raptor ไอ้ raptor เป็นสัตว์ที่ไม่น่าไว้ใจที่สุดเพราะฉะนั้น มันขึ้นสัตว์ดุร้ายอยู่แถวนี้เราไม่ควรเข้าไปใกล้แต่ว่าเราต้องการของ เราเลยต้องเข้าไปใกล้ แต่ว่า ผมก็ไม่เห็นมัน แต่มันขึ้น ว่ามีเนื้อสาวดุร้าย ย่องไปแล้วกัน โอเคผมเห็นมันละ มันอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเราย่องไปดีมันก็อาจจะไม่ทำอะไรเราถ้าเราไปดีโอเคเก็บของได้ เก็บของได้แล้ว หลังจากนั้นก็ค่อยๆย่องถอยหลังไป เราอย่าไปยุ่งกับมัน อย่าอยู่แถวนี้ด้วยให้รีบวิ่งให้รีบวิ่งไม่ต้องจับแล้วหุ้นส่วนคนที่3เนี่ย โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะวันนี้ก็เป็นวันที่4ของการเดินทางนะฮะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่5แล้วนะฮะโอเควันนี้ก็เสียหายหลายแสนแต่ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ เหมือนเราเอาของ AFK มานะเหมือนเข้ามาเพื่อเอาของ AFK แต่จะจับหุ้นส่วนใหม่ก็ไม่ได้ที่อะไรเลย โอเคใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนบ๊ายบายครับ